ราชอาณาจักรชุมนุมพระสงฆ์ในพระอุโบสถเจริญชัยมงคลคาถาและย่ำระฆังขณะมีพระราชพิธีสถาปนาสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกครับ ไปที่จังหวัดพิษณุโลกนะครับพระวิหารพระพุทธชินราช วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารจังหวัดพิษณุโลกพระสงฆ์ได้สวดเจริญชัยมงคลคาถาโดยมีนายสุภชัยเอี่ยมสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดพิษณุโลกเป็นประธานย่ำระฆังเพื่อเป็นการถวายพระเกียรติโดยมีเหล่าข้าราชการและประชาชนร่วมพิธีประวัติศาสตร์เป็นจำนวนมากครับ
ขณะที่วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม พุทธศาสนิกชนจำนวนมากนะคะได้หลั่งไหลมารอเฝ้าถวายสักการะสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก สมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ ยี่สิบ แห่งกรุงรัตนโกสินทร์จนเต็มพื้นที่โดยรอบพระอุโบสถวัด เพื่อรอปฐมวาระในการเสด็จกลับวัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม หลังเสร็จสิ้นพระราชพิธีสถาปนาณพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังค่ะ
ทางวัดได้จัดจอโปรเจคเตอร์ไว้ให้ประชาชนได้ติดตามพระราชพิธีสถาปนาพระสังฆราชพระองค์ที่ ยี่สิบ และมีการย่ำระฆังพร้อมกับทุกวัดทั่วประเทศและอย่างแนะนำให้ผู้เข้าถวายมุทิตาสักการะงดถวายปัจจัยครับ